เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิและท่านหัวหน้าส่วนราชการ ได้จูงนาคขึ้นคันหามอนุโมทนาบุญ รถแห่เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ ขึ้นทุกนาคก่อนนะ นาคที่สอง นาคเทพิทักษ์ อาภูวันครับ นาคเทพิทักษ์มาครับ มาต่อคิวครับ นาคเทพิทักษ์ นาคที่หนึ่งนะครับ นาคนำชัยขวัญประเสริฐ ขึ้นแล้ว วงสองนารีมิวสิกค่อยเคลื่อนออกไปครับ นาคที่สามนะครับ นาครณชิตจันทร์ขึ้นครับ นาครณชิตนะครับ นาคที่สี่ นาคลิขิต พงษ์ศิริครับ จับนาคให้หน่อย อย่าเพิ่งแห่นะครับ อย่าเพิ่งแห่ เดี๋ยวสื่อมวลชนจะได้ภาพในวัดนะครับ นาคที่ห้า นาคกฤษดาจำรัดไว้ครับ นาคที่ห้า นาคกฤษดาครับ และนาคที่เจ็ด นาคพิชิตบำรุงเพชรครับ ขอบคุณสองนารีมิวสิก ขอบคุณสายทองมิว อัยการศาลจังหวัดชัย ศาลจังหวัดภูเขียวครับ ท่านอมฤต วสมบัตินะครับ ขอบคุณท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดภูเขียว ท่านปัญญาชัย อินทภูมินะครับ ขอบคุณท่าน สส.ชลินศักดิ์เล่นไพบูลย์วงศ์ ขอบคุณท่าน โดยเฉพาะขอบคุณพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในอำเภอภูเขียวครับ ร่วมสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ และขอบคุณสำนักงานการท่องเที่ยวและ ณ บัดนี้ ณ บัดนี้ ณ บัดนี้ ขอพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศแห่นาคโหด ประจำปี 2568 รถแห่ เอ้า
ที่ตั้งรถแห่สองนรีมิวสิก บ้านเลขที่ 234 ตำบลชัยสอง อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น
รถแห่คันที่หนึ่งครับ สองพี่น้องมิวสิก รถแห่คันที่สอง สายทองมิวสิก รถแห่คันที่สาม สายทองมิวสิก เอ้า นับถอยหลัง รถแห่ครับ
ร่วมกับร้านพระนครชุมแพ
สอง
ได้ ณ โอกาสนี้
เข้าสู่บรรยากาศแห่นาคโหด ประจำปี 2560 นะครับ เสียงรถแห่นะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ขอเรียนเชิญหัวหน้าสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิครับ มอบของที่ระลึกให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะครับ ขอเรียนเชิญครับท่านหัวหน้าส่วน ท่านหัวหน้าสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิครับ มอบของที่ระลึกให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ของที่ระลึกให้กับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิ ของที่ระลึกให้กับท่าน สส.ชเวงแสงเล่นไพบูลย์วงศ์ และก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะครับ ขอเรียนเชิญครับ นะครับ ขอเรียนเชิญสำนักงานท่ เที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิครับมอบของที่ระลึกครับ อย่าเพิ่งออกไปครับอย่าเพิ่งออกไปครับแห่โชว์พี่น้องสื่อมวลชนกันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแห่โชว์ครับแห่โชว์ในวัดตาแขก เอาละครับรถคันที่หนึ่งมาแล้วครับรถคันที่หนึ่งสองนาลีมิวสิกครับสองนาลีมิวสิก เอาโชว์เลยครับโชว์ในวัดหน่อยโชว์ในวัดหน่อย นาคทั้งเจ็ดนาคครับโชว์ในวัดก่อนครับนาคทั้งเจ็ดนาค ขอเสียงพี่น้องอนุโมทนาบุญ ร่วมกับพ่อนาคแม่นาคครับ สาธุ นาบุญกับพ่อนาคแม่นาคทั้งเจ็ดนาคครับขอบคุณครับ ยาวพี่น้องยาว เอาโชว์สเต็ปให้พี่น้องสื่อมวลชนหน่อยครับ เอาโชว์สเต็ปการแห่ในวัดนะครับให้พี่น้องสื่อมวลชนหน่อยครับ
เสียงพิษเสียงแค่หาเรื่อง เสียงความรู้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็สำหรับใต้วัดตาแขกก็มี ผลิตภัณฑ์นะครับของพี่น้องชาวโนนสลาโนนทันนะครับก็มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่ ใต้ศูนย์วัดตาแขกนะครับ โชว์สเต็ปครับโชว์สเต็ปครับ โดยเฉพาะพี่น้องหัวหน้าส่วนราชการหลายๆท่านนะครับยังไม่มีโอกาสมาเยี่ยมชม หนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลก สีทองหน้ายิ่งยง ขอบคุณท่านสสทวีศักดิ์เมฆไพบูลย์วงศ์ และพ่อเมืองภูเขียวครับท่านนรสิทธิ์พุทธี ขอบคุณครับขอบคุณท่านครับขอบคุณท่านครับ ขอบคุณท่านนายกวิษณุไทยดีเขียว เอาละครับโชว์นะครับโชว์นะครับ พี่น้องครับเวทีเดียวในโลกครับ งานนี้ยิ่งใหญ่ ครับวันนี้ท่านสสทวีศักดิ์เมฆไพบูลย์วงศ์ครับสสขวัญใจพี่น้องชัยภูมิเขต 6ภูเขียวบ้านแหลม นาคนำชัยครับนาคนำชัยของเมืองครับเชิญครับ นาคนำชัยของเมืองก่อนไปก่อนเลยครับ นาคนำชัยของเมืองครับนาคที่หนึ่งครับ มาแล้วครับ หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในโลกแห่นาคโหด ขอบคุณรถบัวนาคนะครับรถบัวนาคจากท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิ
ฝากพี่น้องไว้นำแล้วกันเด้อ น้องคน
เรื่องสุราคนนี้ได้มาจับดอกเอตะเวนกับคอยเฮาบ่ถอยเลย
มาเที่ยวชัยภูมิสนุกไหมครับๆ
สนุกมาก
สนุกมากๆ
ใช่ครับ
มาจากประเทศอะไร
From Austria.
ออสเตรเลีย
No, Austria.
มาทุกปีไหม
Europe. Yeah, every year.
อ๋อ มาทุกปี อ๋อ ชื่อมิสเตอร์อะไรครับ มิสเตอร์อะไร
Marco.
มาโก้
มาโก้
มาจากออสเตรเลีย
Austria.
สนุกไหม สนุกไหม
สนุก
สนุกไหม
สนุก ชอบ
โอ้ สนุก พูดคู่เลย
อีแม่นาคอยู่ไสเนาะ อีพ่ออีแม่ แม่ตาผัวดู มาวัดหัวบ้านบ้าน มีแนว
สนุก สนุกไหมครับ สนุกไหม สนุกไหม ถามเราเนี่ย สนุกวะ
สนุกไหม
มาจากประเทศอะไรครับ มาจากอเมริกา มาทุกปีป่ะครับ มาทุกปีป่ะ มาทุกปีป่ะ อ๋อ มาปีแรก ม่วนบ่ ม่วนบ่ ม่วนบ่
เอาโยกไปใส่ไป หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่อ่อนใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง น้องไม่อ่อนใจ
ไม่มีวี่แวว เป็นแล้วยิ่งเล่นชา ความก็เป็นรก เป็นทาชกทาชาชก เกิดนี้ใช่กันยังไง เกิดเมืองไทยต้องเป็นอย่างไทย กินแล้วเจ้าคนนี้ น้อยใจในความเป็นไทย
อายุก็จะรักไม่อ่อนอยู่บ้านรักษาบ้านโตอยู่บ้านใหญ่ก็ไม่รับอ่อนรับหัวรถกันได้ อยู่บ้านนาบ้านนอนบ้านนอนอยู่บ้านที่ไม่ได้อยู่บ้านเราไม่มีราคาอยู่บ้านไม่ตรวจบาง
เสียงอะไรตกตกตกแก่จะกินแล้วคนที่ตกสวนต้องตัวแล้วก็ต้องแก่โอมาสวนแก่บ่รู้ต้องแก่แต่รู้ต้องตัวจะกินแล้วคนที่ตกสวนต้องตัวแล้วก็ต้องแก่โอมาสวนแก่บ่รู้ต้องแก่แต่เห็นต้องตัว
ใจโอ้ฉันจะ
ไปเป็นความหมายลาก่อน ลาก่อนลาก่อน บ่นานละฟังก่อนอายสิย้อนกลับคืนมา
สนุก สนุกไหม Good, good. มาจากประเทศอะไรครับ มาจากประเทศอะไรครับ
เยอรมันค่ะ
มาจากเยอรมัน